ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ประชาชนอย่าได้ละวางความตั้งใจ เพราะตลอดระยะเวลาร่วมยี่สิบปีเนี่ย ประชาชนทุกฝ่ายล้วนแต่ถูกหลอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าเนี่ยนะครับตั้งแต่พันธมิตรกปปสคปทนปช ตายกันเป็นเบือ เจ็บกันเป็นเบือติดคุกกันระนาวล้มละลายก็มี ถามทุกคนถ้าชุมนุมกันนะครับร่วมยี่สิบปีเนี่ย เพื่อจะได้รัฐบาลพันแบบนี้เนี่ย ถามว่ามีใครจะไปชุมนุมอะไรกันบ้าง พวกนี้เนี่ยนะครับ ต้องคดีน้อยมาก ถ้าเทียบกับประชาชน ประชาชนไปตายไปเจ็บกันทุกภาคฝ่าย วันนี้เนี่ยนะครับมีบางส่วนที่พยายามเป็นตัวแทนของแต่ละภาคฝ่ายไปอธิบาย ซึ่งวันต่อสู้จริงๆไอ้พวกนี้หนีไม่ไม่เคยเห็นหน้า ไอ้ที่เห็นหน้าประเภทหนีก่อนกันเป็นจำนวนมากนะ ปลอดภัยแล้วออดกันทั้งนั้น แต่ว่าเพราะอะไรวะ ความไม่รับผิดชอบ คือเราไม่ได้ขัดข้องเรื่องความสามัคคีแต่ต้องสามัคคี เพื่อประเทศชาติและประชาชนโดยเนื้อแท้ ไม่ใช่สามัคคีเพื่อทำบ่อนนะ ไม่ใช่สามัคคีเพื่อการขายแผ่นดินเก้าสิบเก้าปีพร้อมคอนโด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือแลนด์บริดจ์ ซ่อนที่ สามแสน ไร่หรือ ผลประโยชน์เรื่องพลังงานในเขตพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชา ก้าวข้ามความขัดแย้งเพื่อไปทำสิ่งโสมมเหล่านี้ ถ้าก้าวข้ามความขัดแย้งคุณก็ต้องพูดก่อน ตอนหาเสียงเลือกตั้งดิ ว่าถ้าเลือกพรรคเพื่อไทยไป เราจะจับมือกันได้ทุกภาคฝ่าย
อืม
เพื่อก้าวข้ามความขัดแย้ง
เออนี่สโลแกนลุงป้อมเลยนะคะ
พูดพรรคเดียวพรรคลุงป้อม ตอนนี้เขาก็ถีบออกมาข้างนอก แล้วก็สโลแกนพวกนี้ก็ยึดเอาไป เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือถ้าหาเสียงเนี่ย และบอกมาตั้งแต่ต้นและคนเห็นชอบด้วย และก็มาทำแบบนี้ เราจะไปขวางอะไรล่ะ
ใช่
แต่นี่ไม่จับมือตอนแรกอึกอักอึกอักอึกอัก ไม่จับมือรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ ไม่ร่วมมือกับคณะยึดอำนาจคณะรัฐประหาร ก่อนมาก็สารภาพไปโทรคุยกลับมาหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงโหวตให้ และไอ้ที่ไม่จับมือจับมือหมด ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ใครก็คิดไม่ถึง นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ประกาศว่าจะไม่จับมือ แต่ที่ต้องประณามก็คือว่าแล้วพรรคเพื่อไทยไปชวนเขาได้ยังไง คือถ้าถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ชวนเนี่ยก็จบแล้ว มันจะไปโทษอะไรใครล่ะเพราะคุณต้องรับผิดชอบเต็มๆหาเสียงเอาเป็นเอาตายปราศัยเกลี้ยกล่อมทุกเวที ขากถุยทำท่าเตะปึ้งปังเหมือนกับเชียงใหม่ที่ดาภาพนายกบุญเลิศถ่ายภาพร่วมกับไอ้ผู้กองนัท คำก็ถุยขากถุยนู่นนี่นั่นด่า ธรรมนัสสาดเสียเทเสีย แล้ววันนี้เป็นไง ผู้กองเราไปดูเทปเก่าๆที่เชียงใหม่ดูดิ คือทั้งหมดนั้นเนี่ย เวลาเอาประโยชน์มันก็พูดอย่าง
อืม
ไอ้นี่ด่ากราดเพื่อเอาคะแนนเสียงใส่เสื้อแดง ฉันพอจะเวลาเลือกตั้งเสร็จเป็นรัฐบาลใส่เสื้อเหลืองเพื่อเอาตัวรอด เวลาต้องการจะให้ประชาชนเลือกใส่เสื้อแดง แต่เวลาที่จะอยู่ในอำนาจใส่เสื้อเหลือง คือต้มรอบวงก็แล้วกัน คือหมายความว่า คุณเอายังไงกันแน่ เพราะว่าถ้าคุณหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย คุณประกาศมาตั้งแต่ต้นไม่มีใครว่าไอ้นี่หาเสียงก็หลอกลวงประชาชน เลขากฤษฎีกาว่าเราตามคำพูดไม่เหลือสักคนนั่น
อืม
แล้วบ้านเมืองจะเอากันกันแบบเนี้ย นี่หลอกกันมาตลอดเส้นทาง ลองบอกว่าถ้าชนะแล้วจะมาทำบ่อนคาสิโนดิ
เออ
จะมาให้แผ่นดินเก้าสิบเก้าปีพร้อมคอนโดเนี่ย ให้แลนด์บริดจ์และเขตพื้นที่ทับซ้อนพลังงาน ทุกเรื่องราวเหล่านี้ถ้าคุณพูดแม้กระทั่งดิจิตอลวอลเล็ตแบบเนี้ย
อืม
คุณก็ไม่ตรงกับที่ให้การไว้กับทางกกตทั้งสิ้น ถามว่าเรายอมให้ประเทศมันเดินกับการหลอกลวงกันไปแบบนี้ แล้วเสร็จแล้วก็ บอกว่าให้ประเทศไทยเดินหน้าเอาชิบหายเลยดิ
อืม
ก็หลอกมาตลอดทาง พอเสร็จแล้วตัวเองพอหลอกนะครับ หลอกเสร็จแล้วพอคนไปทักท้วงเขา พอก้าวข้ามความขัดแย้งให้ประเทศไทยเดินหน้าเอ้า แล้วแล้วไง แล้วไอ้คนที่อยู่กับความทรงจำอ่ะ เขาบอกว่าลืมกันไปบ้าง
อืม
แล้วแล้วหาเสียงคืออะไร ประชาชนกินข้าวหรือเปล่าประชาชนมีความรู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยนะครับโง่หรือเปล่า เพราะหลอกแบบไม่รับผิดชอบไป
อืม
หลอกต้องมาขอโทษประชาชนเลย และเสร็จแล้วเนี่ยนะครับไอ้ที่ไม่ได้หาเสียงเนี่ย เป็นโครงการผลประโยชน์ใหญ่ทั้งนั้นนะ
ใช่ใช่
แล้วเสร็จแล้วไอ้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 ที่ทุไอ้ที่ทุเรศ ไอ้รถไฟฟ้ายี่สิบบาททุกสายทำทันที
อืม
สุดท้ายเนี่ยคนได้ประโยชน์คือกลุ่มทุนนะ
อืม
และคนและคนสมคบกับกลุ่มทุนที่ ที่จะต้องตกลงกันนะที่ไปซื้อเวนคืนกิจการเขาและให้เขาบริหารต่อ แต่ว่ารัฐจ่ายเม็ดเงิน ส่วนทางด่วนที่กำลังจะครบอายุสัมปทาน ทำท่าจะต่อไอ้นู่นไม่ครบสัมปทาน ทำท่าจะซื้อเข้ามา มันเรื่องประโยชน์ล้วนๆเลย แล้วก็บอกว่านี่คือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเศรษฐกิจใคร ถามก่อนเศรษฐกิจใครก่อน ใครได้ ประเทศเดินหน้าหรือคุณคุณทั้งหลายเนี่ยเดินหน้า เพราะมันไม่ใช่ประเทศและไอ้พวกนี้ก็ไม่ใช่ประเทศแต่พยายามทำตัวว่าว่าว่ามันเป็นประเทศ และความเสียหายแบบนี้เนี่ยเราถามว่าเราจะปล่อยกันไว้ได้ยังไง และแต่ละฝ่ายวันนี้ดูเหมือนสยบยอมเพราะปล่อยไปนี่เขาทำจริง บอลเนี่ยนะครับลองคูณแปดสองแสนล้านคูณแปด เราได้ไม่กี่ตังค์เนี่ยแห่งละสามหมื่นห้าพันล้านสามสามสิบปี ชิบหายสามสิบปีเก้าสิบเก้าปีไม่รู้จะเอายังไงนะถึงเวลานะ
อืม
วันนี้อย่างที่พี่นกเขาบอกว่าบ้านที่ติดธนาคารอยู่เนี่ยธนาคารเป็นของต่างชาติเศรษฐกิจพันนี้ ใครมีปัญญาผ่อนส่งบ้างท้ายที่สุดก็ถูกยึดยึดโดยในนามแบงค์แบงก์ก็เป็นของต่างชาติ
อืม
มันก็เยอะหมดอยู่แล้ว
แล้วก็เอานโยบายตัวนี้ไปรองรับเลยไง
อ่ะ
เออ
นอมินี ก็เต็มบ้านเต็มเมืองอยู่แล้ว ประเทศนี้มีอะไรเหลือถามจริงๆถามว่าคนที่มีหน้าที่ไม่รู้สึกรู้สาว่า ว่าเอาเข้ามาคนในบ้านเมืองชิบหายกันทั้งประเทศ เราต้องแลกกับทุกสิ่งทุกอย่างถามจริงจะยอมให้บ้านเมืองเป็นแบบนี้ ประชาชนยอมให้บ้านเมืองเป็นแบบนี้ แต่อย่างที่พี่นกเขาบอกว่า ครั้งต่อไปนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของประชาชน
อืม
เราไม่รู้เราจะไว้ใจใคร รู้หน้าไม่รู้ใจ แต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่า เราจะรอให้ถึงวันประเทศชิบหายหรือเปล่าล่ะ นี่ถ้าทำรัฐตำรวจได้แบบที่เคยทำเนี่ย
โอ้ยแรงนะอันนี้แรง
อุ้มฆ่าตัดตอนเยอะแยะกันไปหมดที่นี่
อืม
เรานี่ยืนขวางกับกลุ่มทุนที่เขาเสนอหน้าเรียงหน้าประกาศตัวประกาศตน
อืม
ปกติทุนก็ไม่เคยเสนอหน้านะ ไอ้นี่ชัดเจนไม่ต้องสนใจแววตาของผู้คน
ใช่ใช่
ว่าเขาจะมีความรู้สึกยังไง จะไม่ไปมีพูดเรื่องความเหลื่อมล้ำ เรื่องความยุติธรรมทั้งหลายไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดเรื่องอำนาจการตลาด ไม่ต้องพูดเรื่องพลังงานกันอีกต่อไป เราเหลืออะไร บ้านเมืองเดินมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ไอ้ที่สู้กันมายี่สิบปีกันมาเนี่ย เพื่อได้เนี่ยหนักกว่าเดิมอีกนะเนี่ย
หนักกว่าเยอะ
หนักกว่าหนักที่สุดในตลอดระยะเวลาการต่อสู้ แต่ละโครงการผลประโยชน์สูงสุดตั้งแต่ประเทศไทยมีมานะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ คือถ้าเขาได้ทุกโครงการ อย่าคิดว่าเขาจะแพ้นะในสนามการเลือกตั้งนะ
ไม่ไม่แพ้อยู่แล้วแล้วก็ไม่หยุดอีกนะก็จะมีโครงการใหม่อีกอืม
อ่ะ ได้อำนาจ
อืม
ไปหาผลประโยชน์
อืม
และเอาผลประโยชน์มาซื้ออำนาจ
อืม
ทุกกลไกไม่มีอะไรเหลือแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าพวกนี้จะจัดการกันวันไหน แต่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าวันนี้ ซึ่งผมเชื่อว่าโดยส่วนใหญ่แล้วประชาชนอกหักกันทุกภาคฝ่ายนะ
อืม
เจ็บปวดกันทุกภาคฝ่าย หลายคนก็ถามกันเมื่อไหร่อย่างไรกันทั้งนั้นกัน
อืม
แล้วก็แสดงตนแสดงตัวผมก็บอกว่า ให้พี่น้องมีความพร้อมกันไว้เถอะ เราจะดูน้ำหน้าคนที่รับผิดชอบกันก่อน
อืม
แต่ระหว่างนี้ก็ไม่ใช่หมายความว่าจะไม่ทำอะไร แต่คนที่รับผิดชอบเนี่ย ในเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ย นะครับคุณต้องเอาจริงได้แล้ว อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับ จะได้ทำเรื่องความเข้าใจผิดทั้งหลาย ให้ประชาชนได้หูตาสว่างว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้น บ้านเมืองยังมีหลักกบินบ้านกบินเมือง ไม่มีข้อยกเว้นกับใครทั้งสิ้น นี่คือส่วนหัว ถ้าส่วนหัวถูกจัดการให้ตรงไปตรงมาเนี่ยไอ้ส่วนลำตัวหางเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรหรอก มันโดยปริยายอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ผมนี่นะไม่ได้วิตกเรื่องรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งอะไรหรอก เพราะว่าถ้าถ้าไม่มีหัวบุคคลภายนอก นะครับกฎหมายเข้าไปจัดการซะก่อนรัฐบาลชุดนี้ก็ไม่ได้มีสภาพอะไรอยู่แล้ว แล้วเรื่องที่ร้องก็รอเต็มกันไปหมด นะครับอย่างไรก็ไม่รอด เพียงแต่ว่าระยะเวลาที่ประเทศมันเสียไปนั้นเนี่ย เราไม่รู้ว่าเราต้อง เสียอะไรบ้างของชาติบ้านเมือง หลายเรื่องที่มันเสียไปแล้วมันยากจะเอาคืนนะ เหมือนปตทวันนี้ไม่มีปัญญาซื้อกลับแล้ว
ใช่
เห็นไหมความชิบหายตัวหน้า
ปตทก็วันนั้นก็บอกว่ามันจะดี
อ่า
น้ำมันจะถูกมันจะอย่างนี้ <laughs> ดีทุกเรื่อง
ก็หลอกก่อนนะ การไฟฟ้าแปรรูปไม่ได้นี่พี่น้องเขาไปคณะไปยืนขวางแต่มันก็ใช้วิธีเซาะเซาะใน
อืม ย่อยอะซอยย่อยเออ
นะครับกลวงใน เราอยู่ในบริบทอย่างนี้กันมาโดยตลอดมันจึงไม่มีอะไรเหลือ เพราะฉะนั้นก็ถามถึงคนที่รักชาติบ้านเมืองว่า เราจะยอมให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ คนที่มีหน้าที่นี่ครับที่ผมต้องย้ำอยู่เสมอผมรู้ว่าเขาทำนะ
อืม
แต่ว่าไม่รู้ว่า จะเนี่ยนะครับเดินไปถึงเป้าหมายได้อย่างไร เพราะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ทุนมโหฬาร
อืม
ผลประโยชน์มโหฬาร อำนาจก็เริ่มจะมโหฬาร ไม่แยแสไม่สนใจ นะครับ แล้วก็จัดชุดปฏิบัติการ ไอ โอ เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยนะครับ จัดอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะ ไม่ว่าจะออกช่องไหนแพลตฟอร์มเดิมๆเนี่ยโจมตีเข้าไป
อืม
ถ้ารายการเนี่ยนะครับคนที่ข้อความไม่มากไอ้พวกนี้กินกินเรียบ แต่ถ้ารายการที่คนดูเป็นจำนวนมากเนี่ยนะไอ้พวกนี้ก็สู้ไม่ได้แต่ว่าถ้ารายการทั่วไปนี่ใช้กองทัพไซเบอร์เข้าไปโจมตีเลยนะ
อืม
นะครับแล้วก็อธิบายผิดเป็นชอบหมดอะ
อืมอืม
และข้อความก็จะซ้ำๆนะครับการปฏิบัติการ ไอ โอ กันแบบนี้ เราเริ่มเห็นว่าไอ้พวกนี้สู้ทุกอย่าง
อืม
ทำทุกอย่าง นะครับและไม่เหลือไม่ได้สนใจว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ใครยังคิดว่าคนเหล่านี้จะมากอบกู้บ้านเมือง ก็ถูกข้อหาโกงอ่ะ ถูกข้อหาทุจริตแต่ยอมรับว่าทุจริตจริงอ่ะ แล้วเราจะฝากบ้านเมืองไว้กับคนโกงอ่ะ